จ้า พี่น้องจ๋า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันก็มาคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้จ้า เพื่อนๆ จ๋า หลังจากที่สุกัญญาแกงเห็ดเสร็จแล้วนะคะ ดูสิคะ หอมฉุยเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมากินกันเลยค่ะ มาเบิ่งนะจ้าพี่น้องจ๋า เราเบิ่งนะจ้าเนาะ ขาวจูนพูนดีดีจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่ง ดูสิคะ ดู หวานจ้วยจ้วยดีดีจ้าพี่น้องจ๋า
Sa, prova, prova, prova.
ดูสิคะ ดูขามัน ดูขามัน แต่สุกัญญายังไม่กินเห็ดละค่ะ คำแรกสุกัญญาก็ต้องกินโปรตีนก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่อยากอ้วนก็เหมือนเดิมนะคะ ต้องกินเนื้อสัตว์ก่อนนะคะ เพื่อจะสอนให้ร่างกายของเรา เรียนรู้ที่จะดูด หรือว่านำโปรตีนไปสะสมไว้ แล้วก็จะได้ย่อยสลายแป้งก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องกินโปรตีนก่อนเลยค่ะ แห่นกระดูกนะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๋า ดูสิคะ นี่เลยค่ะ ต้มยำกระดูกอ่อนใส่เห็ดค่ะ มาจวดๆ นำกันเลยจ้า เพื่อนๆ จ๋า มาจ้า หอม กินฮ้อนๆ จ้ะนะจ้า เมืองหนาวจ้า
No, inizia a fare.
แซ่บจ้ะเพื่อนจ๋า
Sa, prova, prova, uno, due, tre, prova, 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 sa.
ทีนี้เราก็ เห็ดเลยค่ะ เห็ด เห็นบ่จ้าเพื่อนๆ จ๋าเนาะ จวดๆ จ้า หวานจ้วยๆ จ้า
Prova, sa, prova. Perché sempre
บ่เผ็ดหลายจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บแล้วเบิ่ง หวานจ้วยๆ เห็ดแหม
I pinon, dei pinon. Sa, prova, uno, due,
คือเห็ดอีหยังเนาะเนาะ
Prova, prova microfono, sa.
แซ่บจ้ะเพื่อนจ๋า เขาเอิ้นเห็ด เขาเอิ้นเห็ดถั่วซั่นจ้าอยู่นี่เนาะ
Sa, prova microfono, uno, due, tre, prova, prova. Sa, prova, prova.
จวดจ้ะ จวด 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 จวด
La Sukanya Richichi.
ต้มยำ ต้มส้ม
Uno, due, tre, uno, due, tre, prova.
กระดูกอ่อนหมูนะคะ
Sì,
สุกัญญาคนชอบซุปค่ะ
Sì, sir. Sì, ma per me è la cuffia di merda che suona. Sì, sì, sir. Sì, sir, sì, sir.
เอาอีหยังมาแลกก็บ่ยอมที่เขาว่านะจ๊ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ
Vedi? Sì, sir.
นัวแซ่บ นัวแซ่บ นัวจ้า
Sì, sir. Sì, sir. Sì, sir. Attenzione. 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 Ba, ba. Attenzione.
ซดน้ำมันฮ้อน ขายาวๆ ขายาวๆ เลยค่ะ
Ma come mai la Sukanya è molto แซ่บ
สุกัญญา molto แซ่บๆ สุกัญญาแซ่บแซ่บหลายจ้า จ้า เพื่อนๆ จ๋า จังใดก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามดูสุกัญญานะคะ สุกัญญา มิเกล คามาลาตา สุกัญญา ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ เลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Ciao, ciao, ciao.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Sa. Sì, sir.